สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูรถเข้าใหม่อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้รถเข้าใหม่ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวผมทยอยเอาลงไว้ในช่อง YouTube ให้ดูกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวคันที่เราจะมาดูเนี่ยเป็นเจ้า Mazda สาม นะครับ ตัว สองจุดศูนย์ S ปี สองพันสิบสี่ ครับ เป็นรุ่นท็อปสุดของตัวสี่ประตูเลยครับตัวนี้ รถสภาพนี่ ให้ดูกันก่อนเลยครับว่ารถเนี่ยมันมานี่สภาพเดิมแล้วมันสวยจริงๆครับคันนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูกันก่อนเลยนี่ภายนอกนี่ดีไซน์ของเขาเลยนะครับ Mazda นี่สปอร์ตมาก แล้วก็ทางเจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับ โหลดลงมานิดหน่อย มีกระจังหน้าตัวเอกลักษณ์ของเขาเลยครับ เป็นช่องแบบสามเหลี่ยม คันนี้วัยรุ่นน่าจะชอบครับสวยจริงคันนี้ รถนี่มานี่สภาพเดิมๆเลยครับไม่มีชนเลยคันนี้ เป็นแม็กเอ็นไกนะครับ ขอบ สิบแปด นิ้ว ได้ยางใหม่มาด้วยครับ ยางปี ยี่สิบ เลย ยางเพิ่งเปลี่ยนมาเลยครับ เจ้าของเดิมคันนี้ใช้รักษามากครับ แล้วก็ตกแต่งมาค่อนข้างสวยครับลงตัวเลย ตัวนี้ช่วงล่างได้เป็นของเอ่อตัว H-Drive นะครับ เป็นตัวโช้คสตัดปรับเกลียวนะครับ ไม่แน่ใจจะมองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองให้ดู เป็นโช้คสตัดปรับเกลียวนะครับของ H-Drive แค่ตัวโช้คนี่ก็หลายตังค์นะครับคันนี้ ต้องยอมรับนะครับเป็นของ Mazda นี่เขาดีไซน์ออกมาได้ ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวเลย สวยจริงๆก็จะมีอ่าเป็นสปอยเลอร์นะครับเล็กๆมาให้ ตัวรีโมทนี่ก็ทำเป็น Kevlar นะครับ สามารถเปิดหน้าท้ายได้เนี่ยครับ Skyactiv Technology นะครับ Mazda สาม อ่ะเดี๋ยวดู ไหนดูทุกครั้งนะครับเนี่ย เนี่ยสภาพเดิมเนี่ยครับเนี่ย กดนี่รอย เล็บยังขึ้นเนี่ยรู้นะครับ ไม่มีชนเลยคันนี้ นี่ครับน็อต ไม่มีรอยไขรอยเลยครับ เดิมๆจริง เม็ดอาร์คมุมเนี่ยครับยังอยู่ครบหมด ฝั่งขวาครับ เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับรถนี่เดิมจริงเนี่ยไม่มีรอยไขน็อตรอยอะไรครับ อ่ะเดี๋ยวดูช่องเก็บอ่าตรงล้ออะไร รถเดิมๆนะครับ ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยอะไร เจ้าของเดิมใช้รักษาครับ เข้าศูนย์ตลอดเลยคันนี้ นี่ของยังไม่ได้เก็บเลยครับยังอยู่เลย เดี๋ยวต้องเก็บไปทางเจ้าของเดิมเดี๋ยวรถเพิ่งเข้ามาเลยครับเนี่ย สภาพสะอาดนะครับคันนี้ พาไปดูในส่วนด้านในกัน เออฝั่งนี้น่าจะเห็นตัวโช้คครับตรงนี้ เนี่ยครับมองเข้าไปเนี่ย จะเป็นตัวโช้ค strut นะครับของ H-Drive สียังสวยอยู่เลยครับเดิมๆเลยคันนี้ เนี่ยภายในดีไซน์ของเขาครับ เป็นเบาะหนังดำนะครับ เย็บด้วยด้ายแดงสภาพนี่ เดิมๆนี่คันนี้สวยมาก แล้วก็มีตัวเข้าไปเพิ่มเติมนะครับ แผงข้างเนี่ยทำเป็นลายคาร์บอนมาให้ ไปดูด้านหน้ากันนะครับ เนี่ยครับตัวแผงข้างเนี่ยเขาไปทำในส่วนของ คาร์บอนเพิ่มเติมมานะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูเบาะก่อน เบาะที่เขาออกแบบมาเป็นกึ่ง bucket seat นะครับ ปีกด้านข้างเนี่ยค่อนข้างจะกว้าง แบบกระชับนะครับโอบกระชับเวลาเราขับรถเนี่ยให้อารมณ์สปอร์ตมากเลย เบาะนี่ขนาดรถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับเนี่ย ในส่วนพวงมาลัยนะครับเจ้าของเดิมก็ไปทำลายคาร์บอนเพิ่มเติมมาให้นะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูผมชอบในส่วนตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูนะครับอ่ะตัวนี้เป็น push start นะครับ ปึ๊บ นี่ขึ้นมา ปุ๊บตัวนี้ก็คือจะเป็นมาตรความเร็วนะครับเนี่ย เห็นไหมครับอ่าเนี่ยความเร็วจะส่องมาตรงนี้ ตรงอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อวัดรอบนะครับ ไมล์แค่แสนหนึ่งเองครับคันนี้ ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับรถปีสิบสี่ครับรถลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ประวัติดีคันนี้ ตรงนี้ก็ในส่วนจอ onboard นะครับ Air Auto แล้วก็เนี่ยเพิ่มเติมก็คือลายคาร์บอน แล้วก็มีหนังหุ้มเกียร์มานะครับ เป็นดำเย็บด้วยด้ายแดง ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของจอยสติ๊กนะครับ ควบคุมต่างๆ ก็ปรับจากตรงนี้ได้เลยหมุนปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ่ม Home อะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าเป็นเมนูหลัก เข้าเป็น Navigator อะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถปรับได้จากตรงนี้เลย เข้าเครื่องเสียงครับ แล้วก็ปรับเครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ย ก็ปรับจากตรงนี้ได้เลย ควบคุมจากตรงนี้จอยสติ๊กตรงนี้จุดเดียวครับ ครับ ในส่วนของความปลอดภัยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Airbag คู่มาให้นะครับ จะมีส่วนของ Airbag คู่หน้ามาให้ แล้วก็พวงมาลัยเป็นระบบ Multi Function นะครับ ก็ควบคุมจากพวงมาลัยได้ ซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเสียงครับบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ ขวามือก็จะเป็นในส่วนของเอ่อ Cruise Control นะครับผม ผมชอบพวงมาลัยให้อารมณ์สปอร์ตดีอย่าง เนี่ยมีในส่วนของก้านตรงนี้มาด้วยเป็นสามก้าน เป็น metallic มาให้ ดูตรงคอนโซลกลางดูตรงเก๊ะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีถาดไว้สำหรับวางของเหรียญอะไรพวกนี้จุดชาร์จไฟเสียบ ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะอยู่ในช่องนี้ ครับ วัยรุ่นน่าจะชอบนะครับคันนี้ โดยส่วนตัวผมยังชอบมากเลยคันนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาแจ้งราคาให้ทราบคันนี้ราคาเบาๆ มาดูส่วนของห้องเครื่องนะครับ อ่า นี่ได้ค้ำโช้คของ H-Drive ด้วยนะครับ สวยเลยครับคันนี้ คันนี้คือมาครบเลยครับ ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลย พร้อมใช้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ารถสภาพเป็นยังไงนี่นะ เม็ดอาร์คอะไรนะครับ อยู่ครบไม่เคยถอดเนี่ยโลโก้ Mazda ก็ยังอยู่นะครับ มาไล่ดูกัน ฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับนี่เดิมๆเลย ครับ มาดูนี่แนวตะเข็บนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดครับรถไม่เคยชนไม่เคย ถอดทำสีเลยตัวนี้ โอ้ เดิมจริงครับคันนี้ ครับ รอยเม็ดอาร์ครอยอะไรเนี่ยอยู่ครบหมด หัวน็อตเดิมๆนะครับ เครื่อง นะครับแห้งนะครับไม่มีรอยน้ำมันเยอะไม่มีคราบอะไรเลยครับ เจ้าของดูแลรักษาดีมากครับคันนี้ สำหรับเครื่องยนต์เป็นตัวเครื่อง Skyactiv นะครับ สองพัน ซีซี สามารถใช้ได้น้ำมันถึง อี แปดสิบห้า แล้ว สำหรับเจ้า Mazda ตัว สองจุดศูนย์ เอส นะครับ ปี สิบสี่ ตัวท็อปสุดของขับ สี่ นะครับคันนี้ตั้งราคาไว้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะครับ สามารถกดติดตามช่อง YouTube ผมไปได้นะครับ หรือสามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด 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 เจ็ด ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ